ก็มาถึง อี พี ที่สามแล้วนะครับ อี พี นี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่สันป่าเกี๊ยะในจังหวัดเชียงใหม่ จากจุดนี้เราจะเห็นดอยหลวงเชียงดาวตั้งตระหง่านสวยงามมากๆครับ ทางขึ้นสันป่าเกี๊ยะมีอยู่สองเส้นทาง เราเลยขึ้นและลงทั้งสองเส้นให้เพื่อนๆดูครับ แล้วพวกเราก็จะพาเพื่อนๆไป ศูนย์วิจัยเกษตรที่สูง สันป่าเกี๊ยะ ดอยแม่ตะมานเพื่อชมดอกซากุระกันต่อ และสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ชม อี พี หนึ่ง และ อี พี ที่สอง การโรดทริปเชียงใหม่ เพื่อตามล่าดอกซากุระ สามารถย้อนกลับไปชมได้นะครับ
ว้าว หลังจาก ลงมา <laughs> จากทางห้วยตึงเท่าเครียดๆเมื่อกี้แล้ว และแล้วเราก็หิวมาก
ได้อะไรปลอบใจละ
ได้อะไรปลอบใจแล้ว แล้วดูน่ากินมากเลย อ่าคำหวานนูเดิล อ่าดูเยอะนะ เนี่ย ของเราเป็นเล็กต้มยำไข่ออนเซ็น อันนี้เกี๊ยวกุ้งน้ำใส
ใช่
อ่า เดี๋ยวกินกันก่อน แล้วก็จะออกเดินทางกันต่อ
เราวางแผนกันว่าจะแวะที่คาเฟ่อยู่คาเฟ่หนึ่ง ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่ถ่ายรูปสวยและบรรยากาศดีมากๆ
ถึงแล้ว ร่มรื่นมากๆ เรามาที่นี่กันครับ บ้านธารชีวี
หลังจากเพื่อนๆจอดรถแล้ว เราจะต้องเดินลงมาตามทางอีกนิดนึง เพื่อไปยังคาเฟ่ คาเฟ่นี้ชื่อบ้านธารชีวี เราสามารถ search ได้ที่ Google Map นะ หมุดปักตรงมาไม่หลงแน่นอน ที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่และโฮมสเตย์นะ
มีหลายอย่างเลยนะ มีกาแฟด้วย
เราขอดูทั้งทั้งฮอตเมโลแล้ว
มีอาหาร อ๋อ
ก็จะกาแฟโกโก้มีโกโก้
บรรยากาศของที่นี่หลักๆเลยนะ ก็คือมีความร่มรื่น เพราะว่าอยู่ใต้ร่มไม้ทั้งวัน แล้วก็ด้านหน้าคาเฟ่เนี่ยก็มีธารน้ำไหล และเสียงของธารน้ำเนี่ยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ขนาดผมมาแวะแป๊บเดียวเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าคาเฟ่แห่งนี้เนี่ย มีความอบอุ่นมากๆเลยครับ
เมื่อกี้เห็นเขามาส่งอยู่กลุ่มหนึ่งแล้วนะ
เหรอ
อืม
เหนื่อยไปต่อ โอ๊ย
เขานำทางให้ มาทางนี้ ไอ้นุช
เพื่อนๆเห็นเจ้าหมาตัวนี้ไหม
มนุษย์งี่เง่า
คือไม่รู้ว่าเราคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ตั้งแต่เรามาตอนแรกขาเข้าอ่ะ
ถ้าฉันไม่นำแกต้องหลงแน่ๆ นี่ มาทางนี้ตามมา
เหมือนกับเขานำ
ได้เลย
นักท่องเที่ยวอ่ะออกมากรุ๊ปหนึ่งแล้วนะ
ตามเธอไป
และคราวนี้เนี่ยพอเราออกมาเขาเดินนำพวกเราออกมาด้วย น่ารักมากๆเลยนะครับ
เขาอยู่หรือเปล่า นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่พักคืนที่สามของเรานะ คือทางค่อนข้างงงมาก แล้วเราก็หลงๆแหละ แล้วก็มาเจอคันนี้ หรือจะเป็นรถของที่แคมป์
อืม พอดูทรงแล้วดูทรงแล้วปลายทางน่าจะทางเดียวกัน
ทุกคนสรุปรถจี้เราเจออะ
อืม
สรุปว่าเขาไม่ได้รอเรานะคะ แต่ว่าเราเปิดกระจกคุยกัน และก็เขาคือช่องนี้ค่ะ
ปีชา is happy
ปรีชา is happy นะอ่าช่องท่องเที่ยวเหมือนกันเออ
อ่าเราก็ตามเขาอยู่ อืม
เราก็ตามเขาอยู่
เอฟซีเลยใช่พอเจอถึงขั้นแบบเราขับเลยไปแล้วเอ๊ะ
อ่า ใช่หรือเปล่าถอยกลับไปถาม
ถอยกลับไปคุยกันก็เลยได้มีโอกาสทักทายกันนิดนึงครับ
ใช่ โอเค ไปต่อเนาะ
ไปต่อจ้า
โอเคค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่จะขึ้นไปที่สันป่าเกี๊ยะนะครับ มันจะมีอยู่สองเส้นทาง ซึ่งวันนี้เราเลือกใช้เส้นทางออฟโรดคือเส้นทางที่หนึ่ง โดยปกติเส้นทางนี้จะต้องเป็นรถ โฟร์ wheel เท่านั้นนะครับ ถึงจะขึ้นมาได้ แต่ถ้าในช่วงหน้าแล้งหรือหน้าหนาวแบบนี้ สองล้อยกสูง
มันเรื่องอะไรกันอะ
ก็ยังไหวครับ
หนูมันนอนขวางทางกันแล้วเราจะไปยังไงอะ เราจะไปยังไง น้องจะหลบเราเหรอ หนูขอไปหน่อยน้องไม่มีท่าทีจะหลบนะ ดูน้องไม่หลบ น้องไม่หลบ นี่ฉันต้องกดดันทีละตัว
ไม่หลบก็ต้องไป
ฉันกดดันทีละตัว
ค่อยๆไป
นะ เอาให้เวลาน้องหน่อย เออขอไปหน่อยค่ะขอไปนะ ขอโทษนะ เน่คือคือคือจะต้องรอ
จะต้องทีละตัวอืม จะต้องทีละตัว
ต้องรอให้กดดันเออต้องแบบวินาทีสุดท้ายเอื้อยอ้าย
จะต้องไม่ลุก อืม
อืมนี่ตัวเด็ก
อืมตัวนี้ตัวเล็กอืม
เอื้อยอ้ายเสียจริง
อืมคือคนเพื่อนลุกก็ไม่ลุกนะ ต้องแบบเฮ้ยเข้ามาจริงเหรออะไรเงี้ย
อืม ในที่สุดเราก็เห็นเป้าหมาย ของเรา
ใช่ต้องเป็นร้านนั้นแหละ สวยงาม
อีกหกร้อยเมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
นั่นไง
เป็นไงบ้างฮะระหว่างทาง
สนุกนะแต่ก็ กังวลนะเพราะว่า มันข้างทางมันไม่มีอะไรเลย
อืม
ไม่มีอะไรเลยป่าแล้วก็ถนนขรุขระขรุขระขรุขระ
อืม
แล้วก็มีแค่เรา
อืม
เออ แต่ตอนนี้มาถึงแล้ว
อืม
ลง
เมื่อเรามาถึงที่ลานม่อนวิวสันป่าเกี๊ยะ สิ่งที่เราเห็นเบื้องหน้าก็คือดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยตั้งตระหง่านใหญ่โตสวยงามมากๆเลยนะ แล้วก็มองจากลานเนี้ยเนี่ย เห็นได้ชัดเจนมากๆเลย วันนี้ถือว่าทำเวลาได้ดีนะ มาถึงพระอาทิตย์ยังไม่ตกทำให้เราเซตแคมป์ได้สะดวก
เรียบร้อย เต็นท์ของพวกเราเซตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ซึ่ง วิวด้านหลังก็จะเป็นตรงนู้น ดอยหลวง วันนี้อากาศไม่ค่อยเปิด ดอยหลวงจะจางๆ แล้วก็มี ใส่หมวก <laughs> อยู่ทั้งวันเลย วันนี้ขับรถมา ดอยหลวงใส่หมวกทั้งวันเลย ไม่เห็นยอดเลย อ่าณที่นี่ม่อนวิวใช่ไหม สันป่าเกี๊ยะ ก็จะมีจุดชมวิวตรงนี้ด้วย นี่มีระเบียงให้เราขึ้นไปดู เช้าเช้า อ่า นี่ครับ จะมีป้ายเขียนไว้นิดนึง กำกับไว้นิดนึงว่าที่นี่ที่ไหน ตรงนี้ดอยหลวงเห็นชัดมาก ลูกเบ้อเริ่มเลย ถ้าดูด้วยตาเนี่ยคือลูกใหญ่มาก แต่ทนโทรศัพท์เลยแค่นี้ อ่า ก็คือที่นี่นะครับ หลังจากที่เราขึ้นมานะครับนี่ปึ๊บ เข้ามาวันนี้เป็นวันธรรมดาเนอะ ลานก็จะโล่ง ก็สามารถจอดรถเทียบเต็นท์ได้เลย ลานที่นี่เป็นหญ้า ลานหญ้าแห้งๆหน่อย ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ แต่ว่าสมอตอกง่าย นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ เต็นท์โดม เต็นท์มองโกเลียนะ หรือก็เป็นส่วนของสไตล์แบบโฮมสเตย์ บ้านหลังๆ ก็มีสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ได้เอาเต็นท์มากางนะครับ โอ้โห ทุกคนดู ทางที่เราขึ้นมาเป็นทางออฟโรดนะ ดูฝุ่นสิ โอ้โห ไม่ไหวเลยจริงๆ เดี๋ยวขอต้อง ขอน้ำเขาฉีดหน่อย เละเทะมาก คือแบบแค่ปิดฝาหลังก็ฟุ้งเข้าไปในรถแล้วอะเดี๋ยวต้องฉีดทำความสะอาดนิดนึง อ่ะวันนี้ไม่ได้เตรียมของอะไรมาเลย อ่า อันนี้ชุดละสี่ร้อยสำหรับ โอ้โห จะบอกสองท่านก็ก็ไม่เชิงนะ มี มีได้ถึงสามนะ ดูหมูสิ หมูหมูอ่ะ ดูดิ โคตรเยอะ พันเบคอนมีอะไรเนี่ย หมึกมีอ่า อันเนี้ยตีนไก่ชิกุวะ
เขาอาจจะรู้ว่าเราโหยอ่ะ
อืม แล้วก็นี่ มีเตา มีฐานให้เรานี่ เรียบร้อย เดี๋ยวเตรียมทานข้าว อ่า เดี๋ยวขอไปทานข้าวก่อนนะทุกคน
นี่ทุกคน น่ากินไหม
มันมันเข้ากันอะ คือที่สองวันเราไม่กินเพราะว่า เราไม่อยากหัวเหม็น แต่วันเนี้ย ที่นี่มันมีเครื่องทำน้ำอุ่น นะ แล้วก็ อยากจะอาบ จะสระ ก็จัดไป
ไม่สะ
ยามเช้าที่นี่ ม่อนวิว สันป่าเกี๊ยะ นี่ครับห้องน้ำของลานนี้ ก็สะอาดนะครับ คือเป็นแบบ เนี่ยประมาณนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีเป็นแบบระบบแก๊ส แล้วก็ ในจุดชมวิวตอนเช้าเนี่ย เราต้องมาทางห้องน้ำ แล้วเราจะเห็น
ท่าแดน <laughs> ทะเลหมอกครับผม ทะเลหมอกจะอยู่ทางด้าน ข้างๆห้องน้ำเนี่ย จุดชมวิวตรงนี้จะมีหมอกขึ้นอยู่ตรงนู้น ตรงหน้าเต็นท์เราไม่มี ตรงหน้าเต็นท์เราจะเป็นแค่วิวของ ดอยหลวง
ใช่
แต่ถ้าเป็น ชมทะเลหมอกเนี่ย จะเป็นจุดนี้ นี่ครับ
จัดดอกไม้ไปให้ด้วย
ดู ดูสิ
ถ่ายรูปถ้าเกิดวันไหนหมอกขึ้นสวยๆแบบเยอะๆนะสงสัยเราถ่ายไปสงสัยจะอลังการเลยนะ
ใช่ มันเหมือนมีภูเขาลูกนี้บังอยู่
ใช่ใช่ใช่
หมอกมันพี่พี่บินโดรนเมื่อเช้าเนี่ย
เออ
หมอกมันอยู่ตรงนี้ แอ่งนี้ ถ้าเพื่อนๆมานอนที่ลานกลางเต็นท์ของม่อนวิวนะครับ ถ้าจุดชมวิวทะเลหมอกต้องมาตรงนี้ข้างห้องน้ำ แล้วเขาก็จะจัดสวน นี่ ดูดิ ถ่ายมุมเนี้ยสวนยุโรปเลยหวาน นี่ แล้วก็ถ้าอยู่มุมนี้ได้ทุกอย่างเลย ได้วิวดอยหลวง ได้ดอกไม้ ได้นางพญาเสือโคร่ง แล้วก็ได้บ้านแบบโฮมสเตย์ตรงนั้น สวยงามไปอีกแบบครับลานนี้ มันจะมีอีกลานหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆก็จะเป็นลานลุงเจริญอะไรสักอย่างปะ
ใช่
อืม ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ
ก็สำหรับเพื่อนๆที่จะมากางเต็นท์ที่สันป่าเกี๊ยะก็แนะนำลานนี้เลยนะ ม่อนวิวสันป่าเกี๊ยะ ก็มีไฟฟ้าให้เราพ่วงใช้ด้วยนะ แต่จะเปิดให้พ่วงตอนหกโมงเย็น
จากประสบการณ์แล้ว ข้าวต้มบนเขาอร่อย
ตอนนี้ก็กินข้าวเช้าของที่ลาน เสร็จเรียบร้อยแล้วที่ลาน กับข้าวก็จะมีมีข้าวต้ม แล้วก็มีเครื่องดื่มเป็นกาแฟโอวัลตินนะครับ แล้วก็มีเห็นเมื่อกี้มีส้มวางไว้ให้กินอะไรประมาณนี้ ก็โอเคก็คือมากางที่ลานนี้แล้วก็มีอาหารเช้าให้ด้วย
หนึ่งวันสำหรับการมาแคมป์ที่นี่ อากาศดีและวิวสวยมากๆ น้องๆพนักงานที่นี่น่ารักทุกคนเลยนะครับ แล้วเราก็ได้เห็นวิวดอยหลวงเต็มๆเลย แต่ถ้าเป็นในช่วงเดือนมีนาเนี่ยรู้สึกจะฝุ่นละออง พี เอ็ม จะเยอะนะ อาจจะไม่เห็นดอยหลวงเชียงดาว ชัดๆแบบนี้ครับ
อุ๊ย เราเจอเขาอีกแล้วทุกคนช่องอะไรนะ ปรีชา is happy
คุณลุงปรีชา
ปรีชา is happy เจอกับเดชาอีกแล้ว
ศูนย์วิจัยเกษตรสูงสันป่าเกี๊ยะรถทุกชนิดสามารถเข้าได้นะครับ
อุ่นที่ใจ
แต่ถนนก็ไม่ได้ดีนะ
ทำไมเขาถึงบอกว่าให้ไปทางซ้ายไม่ให้ไปทางขวา
ก็ต้องค่อยๆหยอดกันไป
แล้วทางขวามันแยกไปหน่วยจัดการต้นน้ำไม่เฉย
อ๋อ
สวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหนไหน
นู่นนู่นน่ารักมาก
ไหนอีกตัวหนึ่งยังไม่เห็นเลย อ้า <laughs> น่ารักจังเลยครับ อยากเล่นอยากเล่นนะนะ ไปก่อน
บายบายไม่ต้องลงมา
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดกางเต็นท์
ใช่ค่ะ
อ่าที่เขาเรียกว่าศูนย์วิจัยเอ่อเหมือนกับการเกษตรสูงที่สูงอะไรสักอย่างเนาะอ่า สวยสวยหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันพร้อมกันนะบรรยากาศก็จะเป็น นี่ครับ เป็นลานหญ้า ซึ่งที่นี่สามารถกางเต็นท์ได้นะ แล้วก็ จะได้เห็น ดอก พญาเสือโคร่งหรือ ซากุระเมืองไทย อยู่รายล้อม เนี่ยเนินเขาหมดเลย นี่ไงเราก็จะเห็น วิว ดอยหลวงเต็มๆเลยอ่ะ
ทั้งอ่าทั้งดอยหลวงแล้วก็ทั้งซากุระ
โอ้ใช่ใช่ เนี่ยเวลาเราถ่ายไปเราก็จะเห็นด้านหน้าเป็นซากุระเนอะ แล้วก็ ด้านหลังเป็นวิวแบบพระเอกของเราเลยอะดอยหลวง สวยมากๆเลย วิวแบบวิวดีวิวแจ่มอะ นี่ครับ จริงๆหวานที่นี่เขาก็จะมีบ้านพักด้วยนะ
จ๋า อ๋อเหรอ
อ่าบ้านพักเป็นหลังเนี่ย มีสองหลังที่เห็นนะใหม่ๆ อ่าตรงเนี้ยดูดีๆมันเป็นรูปหัวใจนะเห็นหวานเห็นปะ
เห็นถ้ามันบานเต็มต้นมันจะเป็นหัวใจที่ฟูฟ่องแต่บังเอิญว่ามัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่เขาตั้งใจหรือเปล่าเนี่ยเออเหมือนเหมือนตั้งใจอ่ะดูดิ
บานไม่เต็มต้น ใช่ใช่
เป็นหัวใจเลยอ่ะเออ แต่ว่าน้องเขาบานแต่ดอกด้านบนนะต้นที่ฟูสุดๆก็คือต้นนี้
ใช่
เนี่ยดอกเต็มมาก ต้นเนี้ย ใกล้ๆบ้านหลังเนี้ย ดอกฟูฟ่องมากๆเลย หลังจากที่พวกเราได้มาแวะจุดนี้ถ่ายรูปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วเนี่ย เราก็เตรียมตัวจะลงจากดอยสันป่าเกี๊ยะกันแล้ว ขาลงนี่เราใช้เส้นทางที่เขาเรียกกันว่าเป็นเส้นทางที่ง่ายนะ ถนนเส้นนี้ง่ายสมชื่อเลยเพราะว่าเป็นถนนที่ถูกปรับหน้าดินเรียบร้อยแล้วเรียบมากๆ ซึ่งในช่วงฤดูหนาวแบบตอนนี้เนี่ยก็คือรถทุกชนิดสามารถขึ้นมาได้แน่นอนครับ ถือว่าทำความเร็วได้ระดับหนึ่งเลยนะ
ทุกคนหนูเป็นคนที่ไม่ชอบทางงูอ่ะเข้าใจปะ ทางเขาอ่ะเวลาลงอ่ะขาลงเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ แบบเวียนหัวกว่าขาขึ้นอะไรเงี้ย
ไหนไหนมียาดมพกด้วย
<laughs> พกยาดมด้วย
ยาดมเขียวในตำนานเราพกไปทุกที่
อ่าคือทางมันดีจนมันมันลงเร็วได้ไงเราก็ปล่อยรถไหลไปไหลไปแต่ส่วนตัวเราเป็นยังไง
ใช่ ใช่ ดูหน้าเลย
แต่คนขับนี่มันคนขับนี่มันใหญ่เลย
ใช่พี่อู๋ขับได้ไง เพราะว่าอู๋เป็นคนบังคับพวงมาลัยไง
อืม อ๋อ
คืออู๋รู้ความเร็วที่ตีนอู๋เหยียบอยู่ไง
ใช่เราเราเราโฟกัสได้
แต่หนูว่าล่องลอยแล้ว
แล้ว เหมือนเสพมานะ
เหมือนมาก
ลอยแล้ว
ลอยแล้ว ไม่โฟกัสแล้ว
เดี๋ยวก็หลับแล้ว
นี่คือสาเหตุที่หนูนั่งกินตลอดทาง เพราะเวลากินแล้วเรา จดจ่อกับการกินแล้วมันจะไม่เวียนหัว
อ๋ออืมอืม
เออ
น่าจะใกล้ลงแล้วแหละน่าจะถึงถนนแล้ว
โอเคค่ะ
อ่านี่ทุกคน เราเจอแบบว่าทางคอนกรีตแล้วนะทางปูน แล้วก็พอเราเจอทางน่าจะน่าจะใกล้ถึงถนนใหญ่แล้วเพราะว่าเนี่ยสัญญาณเราเจอสัญญาณเป็น สี่จี แล้ว น่าจะใกล้ลงถึงถนนตัวเมืองและถนนหลวง อ่านี่ทุกคน เมา เมา อ่าอัปเดตถนน ทางขึ้นดอยสันป่าเกี๊ยะนะครับ ประมาณนี้ อ่าเวลาเพื่อนๆมาให้เข้าซอยที่มีป้ายเยอะๆแบบนี้นะ ถ้ามาซอยที่มีป้ายเยอะอย่างนี้คือมาถูก การรถทริปเชียงใหม่ของพวกเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ เราจะไปเที่ยวหมู่บ้านหนึ่งที่เพิ่งเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ พวกเราขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม อี พี นี้จนจบ หากชื่นชอบการเดินทางแบบรถทริปของพวกเราฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เที่ยวส่งๆมีเพจ Facebook ด้วยนะ ช่องทางนั้นเอาไว้ลงรูปในการท่องเที่ยวทริปของพวกเรา ฝากเพื่อนๆเข้าไปกด Follow กันด้วยนะ จะเป็นพระคุณอย่างสูง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ